thank you สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมปอนะครับจาก MG ็มจีล้านนครับก็คือวันนี้มาพบกับคุณอะไรครับสุชินครับคุณสุชินนะผมใช้รถ MG HS PHEV ครับตอนนี้ก็คือใช้รถเป็น MG HS PHEV อยู่นะครับตอนนี้เนาะก็คือตอนนี้ประกอบอาชีพอะไรอยู่ครับตอนนี้ทำทัวร์ฮะเป็นทำทัวร์เนาะก็คือในการใช้รถเนี่ยรู้สึกยังไงครับผมที่ว่ามันทำในงานในส่วนนี้นะครับอ๋อ ผมว่ามันเหมาะมากเลยนะกับการที่กับการที่ไม่ได้อวยนะฮะแต่ว่ามันมันคือแบบประหยัดด้วยนะประหยัดและการสมรถนะในการขึ้นดอยอะไรนี้ดีมากเลยเพราะว่าตัวเอดีวีนี่แรงม้ามันเยอะนะครับขับสนุกขับมันนะครับสรุปแล้วก็ช่วงล่างก็ดีด้วยอ๋อเด็ดเลยนะครับแล้วบรรยากาศในงานเป็นยังไงครับอาหารเครื่องดื่มที่พักเนโอ้ดีมากครับอร่อย่างนี้เครื่องดื่ม อร่อยมากครรับที่นี่ชาไทยก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วขึ้นชื่อแล้วนะครับมาเป็นสีปาร์เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกที่นึงนะครับเป็นแลนด์มาร์ยอีกแห่งนึงนะครับผมตัวนี้พวกเซลล์คนละนี้ก็คือบริการดีอยู่ครับเนาะคือน้องๆเซลล์น่ารักกันทุกคนมาคือน่คือต้อนรับดนใช่ใช่ครับน่ารักครัต้อนรับดีอบอุ่นดีครับอบอุ่นดีนะคงานนี้ดีครับอยากให้มีเรื่อยๆอยากมีเรยได้ครับมีเดี๋ยวเจอกันอยู่แล้วเรื่อยๆครับผมเป็นการส่งเสริมการขายด้วยครับผมโอเคครับวันนีี้กก็ขขออบบบบคคคคุุณณมมมาาาๆรรรััท่งนผว ครับมั่นใจครับเพราะว่ามันแน่นเนาะบ่มีโคงแข้งครับครับแล้วรู้ซึกว่าการออกตัวเนี่ยมันกระชับกระเสริมบ่มีบ่มีแปะครับถือว่าดีมากครับอ่าออกตัวดีมากครับเงียบด้วยครับและเอ่อการลองรับเป็นอนาคตครับแลอนาคตต้องไปลดรุ่นนี้ครับผมครับผมครับผมพี่ หลังจากไปทดลองขับรถ MG VS แล้วพอรู้สึกในการทดลองขับไปยังไงบ้างครับพี่สุดยอดเลยค่ะคตอนนี้คิดอยู่อย่างเดียวเลยจะหาเงินมาซื้อได้ยังไงออต้องหาเงินมาซื้อใช่ที่เรามีโปรโมชั่นอยู่นะครับชสระบบช่วงล่างในการขับขี่เมื่อกี้มันตอบสนองในการขับขี่พี่ไหมครับใช่มันนิ่งคือคือพี่ปกติพี่จะเป็นคนที่ชอบเหยียบรถแบบเหยียบปื้ดแบบให้ทันใจเลย อันนี้นะเวลาเวลาขับเร็วๆแล้วก็เบรกมันจะไม่มีเปไม่มีอะไรอ๋อคือมันจะนิ่งเลยใช่ไหมครับใช่ใช่สุดยอดเลยค่ะฟิลฟิลฟิในการขับก็คือโอเคเลยใช่ไหมครับใช่ทัศนวิสัยก็ดีนะการมุมมองใช่ใช่ดีมากเลยและชอบค่ะบอกได้คําเดียวเลยชอบมากครับผมขอบคุณมากครับค่ะค่ะขอบคุณเช่นกันนะคะที่แนะนํารถดีๆให้ ค่ะสวัสดีค่ะลูกค้าชื่ออะไรนะคะอ่ชื่อไก่ครับผมชื่อคุณไก่นะคะอ่าวันนี้เทสได้เป็นของรถกระบะอสี่ประตูใช่ไหมคะอ่าสมรรถนะเป็นยังไงบ้างคะอ่าถูกช่วงล่างผมว่าแข่งดีนะครับผมแข่งดีใช่ไหมคะไมใช่ครับผมแล้วก็รอบรถก็ถือว่าถือว่าจัดมากถือว่าจัดใช่ไหมคะอันนี้เหยียบมาเลยใช่ไหมคะใช่ครับคผมวันนี้ก็ขอขอบคุณค่ะค่ะที่มาร่วมงานของ MG นะคะค่ะขอบคุณค่ะ Thank you